จะพาไปขอพรกับพระสิวลีปางเทพทันใจเขาว่ากันว่านี่คือหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะครับ โอ้โหมาไหว้หลวงพ่อสิวลีทันใจกันนะจ๊ะ
จ้ะ
จ้ะ
เนี่ยฮะที่วัดบ้านกล้วยหมู่1ตำบลวังยาวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
ลูกนิมิตที่นี่ก็มีด้วยนะ
โอ้โห
ไปปิดทองแปะทองสินี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี่นี่แหละครับคุณผู้ชมนี่คือพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเขาศรัทธาและมากราบไหว้กันเยอะมากแล้วมากันแบบทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกเหล่า
เออ
ค่ะ
อย่างเช่นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงและมอญซึ่งมีความศรัทธาในศาสนาพุทธเป็นอย่างมาก
ค่ะ
รวมถึงประชาชนและนักท่องเที่ยวก็เดินทางมากราบไหว้ขอพรสักการะบูชาหลวงพ่อพระสิวลีปางทันใจหนึ่งเดียวในประเทศไทย
อู้
ความสูงสัก2 เมตรได้นะประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถของวัดแห่งนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้าน ได้โชคได้ลาภฮะ ได้โชคได้ลาภจากที่นี่มาเขย่าเซียมซีเขย่าเซียมซีแบบนี้
โอ้
ได้กันไปคนละติว2 ติว
ปกติเวลาเขย่าเซียมซีเราเอากี่ติ้วคะ
ค่ะ
ถ้าอยากจะไปดูเรื่องของโชคชะตาติวเดียวพอแล้ว
อ่า
แต่ยุคนี้สมัยนี้ต้องขอสัก2 ติว
จ้ะ
3 ติว
ค่ะ
เออ
ก็แล้วแต่
โอ้แต่ดิฉันหลายติ้วอะช่วงนี้
ค่ะ
คุณเอาไปกี่ติ้ว
เวียนหัวติ้ว
<laughs>
อย่าดมเข้าด่วนเลยฮะ
เออ
<laughs> เอาคุณผู้ชมชาวบ้านนะครับเขาก็พาเราเข้าไปดูต่อเนาะไปไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมด้วย
ค่ะ
ที่นั่นมีเจ้าแม่กวนอิมเอาผ่านติ้วไปแล้ว
มาถึงเจ้าแม่แล้ว
แป๊บเดียว
ไปถึงตรงนี้ฮะเจ้าแม่กวนอิมปางประธานพรขนาดองค์ใหญ่นะสูงตั้ง 9 เมตรเอาคุณดูเทียบกับคนที่ยืนไหว้อยู่น่ะเห็นไหม
เออ ค่ะ
โอ้โห ใหญ่มากสูงมาก
ใช่ ค่ะ
ตรงนี้เขาก็ว่ากันว่ามาขอพรแล้วก็สมหวังเหมือนกัน
ค่ะ
ทางด้านเจ้าอาวาสท่านเผยว่าพระศิวลีเถระเนี่ยเป็นพระอรหันต์ที่ได้รับการยกย่องเป็นผู้ที่เป็นเลิศในทางผู้มีลาภมาก
ค่ะ
คนไทยก็เลยเชื่อว่าผู้ใดได้บูชาพระศิวลีเถระแล้วจะได้โชคได้ลาภประมาณนั้น
ค่ะ
โอ้
ส่วนปางนี้เนี่ยเขาบอกว่าเกิดขึ้นจากนิมิตฝันว่าได้มีโยมท่านหนึ่งนำพระศิวลีและเทพทันใจที่อยู่ในประเทศเมียนมาเนี่ยนะฮะมาถวายพร้อมกันก็เลยเกิดไอเดียนำพระศิวลีและเทพทันใจมาผสมผสานเป็นศิลปะพระศิวลีปางทันใจ
อ๋อ
คุณเคยได้ยินเทพทันใจใช่ไหม
เคยได้ยิน
ค่ะ
ที่เมียนมาหรือว่าพม่าน่ะ
ใช่
เออ
ก็จะมีลักษณะท่าทางแบบนี้
ใช่
ก็มารวบรวมกับองค์พระพุทธรูป
ค่ะ
ค่ะ
ก็กลายเป็นพระศิวลีปางเทพทันใจอย่างนี้ไง
เวลาอธิษฐานก็คือต้องเอาศีรษะไปจรดปลายนิ้วท่านและ
นี่
ค่ะ
อธิษฐานจะได้สมหวังดั่งใจ
ทั้งหมดเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะแต่ถ้าไปเข้าวัดเข้าวาก็ทำจิตใจให้สงบอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะจากสุพรรณบุรี